Was he born and raised here?
No, he was.
กินอะไรอ่ะ กินน้ำแข็งเหรอ แอล อุ้ยบันไดแก้ว บันไดแก้ว แอลเด็ก อ่ะ อันนี้นะฮะ สำหรับที่ ผู้ที่ชอบขีดเขียนเขาก็เลยจัดที่ไว้ให้เขียน ให้เป็นระเบียบ ชอบขีดเขียนตามกำแพง ตรงนี้จะบอกว่านิชะโนชน เซนจร09อุ้ย เขาเขียนแค่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ไม่ don't write no good เสือกเขียนเลยมา
ชื่อยาวอะ ชื่อนางยาวนะก็เลยเขียนบนกำแพงด้วย
ระหว่างช่องบันไดมันก็มี
อ๋อนั่นไง
ร่องน้ำ ไหลลงนี่ นี่อ๋อไหลลงมานี่ ฝั่งนี้เป็นฝั่งจีน นะ ส่วนฝั่งนี้
ก็เป็นฝั่งจีน
ข้ามกำแพงมานี่ก็คือไทย อันนี้ไทย ถ้าเราข้ามไปเราก็ถึงบ้านกลับบ้านแล้ว เพราะว่ากำแพงเมืองจีน กั้นประเทศจีนกับต่างประเทศนั่นก็คือไทยนั่นเอง
ข้อมูลผิด
ความรู้ใหม่ ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่เพราะลืมไปมีนักร้องมาด้วยเดี๋ยวให้นักร้องเราร้อง ขอเพลงนี้ครับเพลงเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ชอบ
เอ้าไม่ได้กันนะ
ติดสูง อยากร้องก็ร้องไม่อยากร้องก็ไม่ร้อง
เร็วดิ ร้องหน่อย
ร้องเพลงเกี่ยวกับกำแพง
ไม่เอาเอาเพลงนี้แหละ
ก็ร้องไม่ได้ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4
ก็
แล้วต่อนะ
ผมสัญจร
จาก
จากดอนเจดีย์
สุพรรณบุรีดินแดนบ้าน ป่า
นักร้อง
นักร้อง
คนซื่อ
นักร้องคนซื่อ
ที่ชื่อสายันสัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกนา ฝากโชคชะตามากับเสียงเพลง
มากับเสียงเพลง
คืออยากจะให้ มันโชว์เสียงโชว์พลังเสียงของมันกูไม่ได้อยากจะแต่มันไม่ร้อง
แต่มันไม่ได้เนื้อ มันไม่ได้เนื้อ
มันให้กูร้องกูร้องไม่ได้
กูไม่ได้เนื้อ
ฟังจากเสียงหายใจก็จะรู้นะครับว่า
เราแฟตใส่สัส Fat ที่แปลว่าอ้วน
มึงอะ รู้สึกกล้ามเนื้อหน้าขาจะไม่ทำงาน
Fat and unfirm
คือถ้าบันไดขั้นมันใหญ่จะดีป่าวะ มันจะก้าวได้ยาวๆเยอะๆมึงก็ก้าวทีละสองขั้นสิ โอ้ ปวดจะเนี่ย มึงคิดดูนะ ถ้าคุณใส่บูทมาเนี่ย
ว่างมาแบบ
คุณอาจจะได้ เดินตีนเปล่า วันนี้กูใส่ผ้าใบมาเนี่ย
อยากกินน้ำไหม
ได้ ต้องการใช่ไหม
Yes.
Oh, Klo. Okay, Klo. Klo is K-L.
โอ้ย เราสามารถ ขึ้นไปส่องข้าศึกได้นี่ นี่นะครับ เราเดินมาถึงป้อมที่ 6 แล้วของกำแพงตอนนี้เราก็เดินลงมานี่ อันนี้คือทางลงของเรานะฮะ มากับพี่ต้อง adventure หน่อยเราจะลงธรรมดาไม่ได้ สะพายหลังได้เปล่า
อย่างเงี้ยเหรอ
เออแหกแบบเป้ใส่สองข้างอ่ะ เออ นั่นแหละ ได้ไหม
ได้
เบรกก่อน อ้าวไป เย็นมือ ไอ้โก้ไอ้เหี้ย ทำกูเพกอะ เราต้องเล่นสปีดนะครับ ด้วยการ สายหมอบ เป็นสายหมอบ คิดจะหนีเหรอ สายหมอบมาแล้ววิ่ง เร็วกูจะโดนชนตูด เหนื่อย ตามหลังแม่ลูกอ่อนมาครับ ก็เลยขับเร็วไม่ได้โห เนี่ยช้า เออ
คือต้องอธิบายก่อนนะครับ รถนี่มันมี2ตอน ต้องเหยียดขาให้สุด แล้วก็มันจะเป็นระบบที่เบรกเอาไว้ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าเราจะให้มันวิ่งเนี่ย คือต้องเอามือดันมัน ดันคันโยกให้ออกห่างจากตัว ซึ่งจะเป็นแรงต้านนะครับ มันจะทำให้เมื่อยแขนกับขามากๆเลย
ยกขาขึ้น นั่นไงพี่เอาขาอยู่แล้ว
อ้าย
โอ้ยมันถูชายเสื้อมาตลอดทางเลย
ช่างมันเถอะ
ตอนที่แหกปากอะ อ๋อ
ความสุข Mission complete แต่ตอนนี้ อุ้ยเชี่ย คือมันลื่น โอเค นี่ไงมีรอยเท้า เฮ้ย เฮ้ยเธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรงเฮ้เฮ้ ไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหลงไหลและปั่นไฟ <laughs> ลง โอเค ขากลับทำไมลมมันเย็นๆวะ ลมเย็นมากเลยอ่ะ หูชาหมด อันนี้ มึงเดินเร็วหรือมึงเดินปกติเนี่ย หรอ ทำไมกูเดินไม่ทันวะ เนี่ยฝั่งตรงข้ามนี่แหละ ฮะ ไม่ใช่เหรอ No. Oh, no, no. Oh yes. Oh yes. อ่ะหน้าป้าย ระหว่างที่เรายืนรอรถอยู่ แล้วอากาศเย็นๆแบบนี้เราก็ต้องหากิจกรรมทำแกก็ยืนแบบเนี้ย มันยังไม่มีเพลงเลยมึงเต้นได้ยังไงมันต้องมีเพลงด้วย รถมาแล้ว H23 ได้กลับบ้านแล้วฮะ โอ้หนาว โอเค มันแน่นขนาดนี้เลยเหรอ โอเค